ข้าพเจ้าขอลาสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าว่าเป็นคฤหัสถ์ กระผมได้เข้าพิธีลาสิกขา หลังจากการอุปสมบทภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ประมาณหนึ่งเดือน
การอุปสมบทครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดาและผู้มีพระคุณ อุทิศบุญกุศลให้กับคนบนฟ้า ศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เติบโตยิ่งขึ้น กระผมได้ทำกิจของสงฆ์และปฏิบัติตามธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เช่น สวดมนต์ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็นในพระอุโบสถ นั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา บิณฑบาตโปรดญาติโยมในยามเช้า
ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ออกกิจนิมนต์ จัดสรรเวลาเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอน
แล้วนำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน
โดยการทำคลิปธรรมะ หรือแสดงธรรมเทศนาแด่โยมพ่อ โยมแม่ โยมยาย และญาติผู้ใหญ่ รวมไปถึงโยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน และได้ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูกุฏิที่จำวัดอยู่ ทุกอย่างได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์สมตามความตั้งใจแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิสิงหเสนี ท่านเจ้าอาวาสวัดพระยาสุเรน พระปลัดวชิรสกล รองเจ้าอาวาส
ที่เมตตาให้โอกาสผมได้บวชเรียน
และมีประสบการณ์ดีๆแบบที่ประเมินค่ามิได้ ขอขอบพระคุณพระพี่เลี้ยง หลวงพี่ก๊อฟ หลวงพี่เค้ก หลวงพี่โหน่ง หลวงพี่เฟย หลวงพี่ต่อ หลวงพี่ยอด หลวงพี่เอก คณะสงฆ์และเณร เจ้าหน้าที่ภายในวัดทุกท่านที่คอยช่วยเหลือ และน้องๆเด็กวัดพระยาสุเรนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ นับจากนี้จะเป็นการเดินทางสู่เป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่
สิ่งนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ขอน้อมนำบุญฝากถึงทุกท่าน และขอขอบพระคุณที่ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญกับการอุปสมบทในครั้งนี้ของกระผมด้วยนะครับ แค่สาธุก็ได้บุญ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ นายพันธการเย็นรักษา พี่แชมป์เองครับผม